อ่ะลูกวางมา มาไหมเร็ว มาแล้ว ลงมา ลงมาหาแม่แล้ว เร็วมาหาแม่แล้ว โอ้โหดูหน้าดูท่าหน้า โอ้โหดูหน้าน่ะ หมาหรือเพจเนี่ย ดูท่าหน้าของเขา อืมคันด้วยค่ะ อืมดูเชิดหน้าเชิดตามาก อืม อืมหล่อมากครับ ลูวาง ลูวาง โหดูท่าหน้า ลงมา ลงมา ลงมาไหม มานี่มา ไปแล้ว หืมว่าไง ว่าไง เรียกแล้วไม่ยอมมาเหรอ หืม เอาไง จะเอายังไงเนี่ยดูท่าสิ โอ้โห อือหือ จุดอืม